สวัสดีค่ะ อยู่กับย่าอาชินะคะ โอ้ ขึ้นแล้วนะคะ FC
เดี๋ยวใส่คู่นึงครับ สามคู่จับได้ ขึ้นมาไปเนี่ย ขึ้นมาแล้ว
ขากลางเจ้าจับขากลางไว้
เออ จับให้แน่นๆ เลยขากลางนี่
แล้วก็
เดี๋ยวเลย ปรับระดับ จับอีกนะ จับพี่ชัย จับไปทางพี่ชัย
เหยียบเต็มตีนตีนหน่อยพี่ชัย
นี่เหยียบตีนนะ จับไปทางพี่ชัยไหม
นี่นะ
เออ จับไปทางเจ้าไหม
ลงมานิดนึง 80 เซนอยู่ไหน 80 เซน
นี่ครับ เห็นเส้นมันอยู่ครับ ไปอีก ไปอีก ของลุงเลยปะเนี่ย
นี่พอดีเป๊ะเส้น
ตั้งนี่ อย่าไปเบิ่งอย่างอื่น
ลุงล็อกไว้
ทางใต้ ทางใต้ อ๋อ โอ้ย ทางนี้ดิ มันเอียงบ่เอียงนี่นะ เออ
ไปทางบน ไปทาง ไปทางพี่ชัยยังไง
เลยแล้ว
ดันลงไป เอา
เลย 80 ได้ครับนี่
อันนี้ก็เลย
แล้วก็เลย เส้นมันอยู่ข้างล่างพุ่นดิ 80 ก็ข้างล่างพุ่นดิ
ไอ้น้ำระดับน้ำจะดี
ได้ ได้ ได้
ได้แล้วบ่
เออ นี่ได้แล้ว พอ
ไปไป
ได้แล้ว
ลุงล็อกเลยครับ
ล็อกไงต่อระดับน้ำอีกตัวหนึ่ง อีโพขึ้นมา
ระดับน้ำ
ไปเถอะล่ะ
เราไปกิน เรากินข้าวอยู่
เจ้ายืน เจ้าดึงหน่วงลงมันก็บ่ได้
เรายังกินข้าวอยู่
เออ ยืน
มันสั่นแล้วนะ
อยู่นี่
ยืนขึ้น ยืนขึ้น เอาระดับน้ำ ยืนขึ้น
เฮ้ย ไม่ลุงพัน
ยืนขึ้น
เอาไล่ขวา
เอาไปเด้อ
เออ ยืนขึ้น มันตั้งเอาไว้ อย่าชิจานขึ้นเลยนะ เนี่ยก็สี่ห้าคนแล้ว
ได้เมียอยู่
เออ
เออ ตั้งระดับน้ำให้ดี สองอันเลยสองหน้า
โอ้ย แม่ยังไง เดี๋ยวนางงานก็เหลือ อย่าสั่นไหมล่ะขาล่ะ
เอาไปทางนี้ใส่ไหม อยากตายขึ้นมาเว้ย จะขึ้นมาทองยังตอนนี้ไปมันก็เทียบ
ลุงอย่าเพิ่งล็อกนะ ลงหน้าเสาลุงตีเข้าไปอีกหน่อย แปะตัวเนี้ยน่ะ มันเลยแปะอีกคันนี้ออกไป ตีเข้าหน่อยครับ
โอ้ย หน้ากากมันยังใส่ไปแนวมันไป
ไม่ต้องใส่ครับ แตะไปก่อน
ว้าย ตาข่อยบ่ดีได้
โอ้ย
เมียข่อยฮ้ายข่อยได้เฮ็ดงานบ่ระวัง
เออ นั่นแหละครับ ได้แล้ว
แต้มนะแม่
เอามาหน้ากากนั่น มันบ่ได้เด้ข่อยนั่น
โอ้ย
เมียข่อยฮ้ายข่อยแท้ใด
จับไว้
โอ้ เนาะ บ่ได้ได้
เอา
ลูกบ่รอพ่อบ่รวยกว่าอยู่บ้านกินน้ำเป๊ปซี่บ่ได้ข่อยน่ะ
โอ้ย
ใครอยู่
เอาไปยังแปะจับระดับไหม
ระดับอันคางมันได้อยู่
ของเจ้าสองหน้าเด้อ
สองหน้าเลยครับ
เนี่ยนะ
สองหน้ามันต้องวิ่งไปทางหน้าคนเดียว
ของลุงจะไม่ดีแล้วมันสิหลุดลงเนี่ยนะเหลืออีกครึ่งเดียวลงเนี่ย
พี่ชายเลยลงไปเท่าไหร่ของเจ้าน่ะ
ลุงขยับมาอีกนะ
หลายครับ
กลางของเจ้าก็เหมือนกันเหรอเจ๊ไพ่เฉพาะนะ
นี่ได้แล้ว
ได้ยังสองได้ยัง
เออก็จังว่าหันแล้วก็แต้มทั้งซ้ายขวาแล้วก็มาปรับตรงกลางตัว
ถ้า แอซิดได้ศูนย์อ่ะลุงแตกไปก่อนเลย
เออ ด้านซ้ายขวาก่อนตัว
นั่นละ
แล้วก็มาแต้มกลางดึงเอา
เออกลางอ่ะทีหลัง เสาลงไปยังเกิด
เออหูอยู่ว่าเสาลม แต่ขาข่อยกับสีลมเหมือนกัน พอฟื้นมาย่ำเหตุการณ์สำคัญไปไทยละพอฟื้นนะ
แกไปกิน
แล้วก็ลองก่อนหมู่แล้วแฟนก็กล้าขึ้นมาไม่พันกินน้ำบอก
จะเบาหลายๆครับลุงมันดัดมาได้
เราไปรับงานสะดอคออยู่
ดัดได้บ่พี่เจแปรแบบนี้
ตาใจดึงอันนี้เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวผมก็ติดันหัวไปเจ้าอันนั้นรถนะกลางรถนะ
เพราะว่าของข่อยมันดูสุดท้ายเลย
เออตรงฮะ
ข่อยสุดท้ายดียังจับขานั่นดี
สุดท้ายพี่ก็ประคองเลยพี่ประคองไว้
ฟังไปเด้อไปฟังไปเด้อ
ของผมประคองแล้วเนี่ย
เออประคองไว้อย่าเยอะอย่าเยอะ
ไปยัง
เจ้าบึงท่องบุญ
เออ
ยายปล่อยลงไป
ไว้แล้วครับ
เออปล่อยลงไปเออ ดันขึ้นลงไปพี่ชายเดี๋ยวดันลงไปกดลงไป
เอาเหนียว
ติดแล้วเนี่ย
เออกดลงไปกดไปใครบอกให้กดกดเลย
ได้แล้วครับ
เอาลงได้แล้วเอา
รับน้ำจับหรือยัง
อืม ตัว
จับรับน้ำบอกจับแล้วนี่
เออ
จับแล้วจับแล้วเอาฟ้าแต้ม
จับแล้วครับ แล้วพูดได้สิแต้มไปเนี่ย
โอ้ยสั้นอยู่ฟ้าแต้ม
มันจับแล้ว
ว่า
สิ สิ
โอ้
ใจเย็นครับใจเย็นเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์หัวเผาหัวกันครับ
สิ
ติดมือมันแตก
ฮะ ไอ้เบอ กินแค่กินแห้วพระเจ้าไปเลย โอ้ยมันขี้ มันขี้อ่ะ
พ่อครับเอาฟังนี้น้ำแน่
สิ สิ สิ
ปึ๊บ ได้หรอเช่น
มีกระไป
เอาได้
ได้บ่ได้อยู่ลุงล็อกตกได้
สิ
แค่ขยับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้เยอะได้เยอะ
ลุงล็อกก่อนเลยครับลุงล็อกเลยของลุงนะ ตัวกลางเป็นหลักครับ
มีอะไรให้เมะ
เสียบล็อกเลย
มีอะไรโอ้เปิด
นั่นก็ได้ก็ได้แล้วครับ กลางครับกลางขยับ
มันก็จะอันนี้
แม่มมาห่างกว่า
มันมีเกอร์เลยนะมันมีเกอร์เห็นอยู่เสียมันมีเกอร์
เลขสองอยู่ลุงยังเอาไว้อยูนบ่ครับ
ชิ
ไอ้เขาขึ้นนั้นไปแล้ว
มันห่าง เหี้ย
ชิมันมีเกอร์ชิ นั่นไปเฮแล้ว
ไอ้นั่นน่ะ
เฮแล้วมันมีเกอร์แล้ว
มันเชื่อมนั่นก็
อยู่ครับ
เปิดกล้องมันมีเห็นอยู่ชื่อ
เลขสองขึ้นมาอัดไว้
เอาเหล็กสองหน่อยเหรอ
สิ ก็ไม่เห็นเลย
นั่นเลขสองนะเลข
ระวังไม่เหยียบปลามันตกเด้อ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นนะสิ
โอ้ยนานนานซี่อุดาเอามือซี่ก็ยังจะและนี่มือซี่เลขสองเป็นบ่เลขเส้นนั่นน่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้ยสิเตะเลขกระแพงแล้วนะ
ข้างหน้าเนี่ยเดินมาอีกเดินมาอีกก้มลงเออนั่นแหละ
โอ้ยมาจากเอาเลขสองเลขสาม เบิ่งเด้อสิแกงนึกบ่กล้าครับเด้อบาดอีแกงอย่าเด้อ
ทางขวางทางขวาง
เอาแบบเนี้ยเอาแบบเนี้ยตรงๆเออแบบตรงๆเออแบบนี้ขึ้นเออ
เอาขวางขึ้นมา
สิไหนไหนเป๊ะอยู่ไหน ไหนมาดูดูสิรองเท้าน่ะรองเท้านี่เทดามูนบ่นี่นะบ่เทดามูนบ่
ไม่ใช่
อะไรสะ มันคืออะไรสะอันนี้นะไหนสติกเกอร์นะ
แพ้
ไหนเขาเขียนไว้บ่แอดมินน้อยนะสิเลย มินน้อยนะสิเลย ฮะ ไปโรงเรียนสนุกไหม
แสดงว่าสาวมนเอา
ไปโรงเรียนสนุกไหม
นั้นมาเหรอ
อะไร
มาน้อย
ไหน
ให้เขาติดครึ่งรถ
โอ้หล่นเออมาน้อย นั่นนั่น นะนะ เทดามูนเทดามูนเทดามูน โอ้ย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 อย่าไปทำแปรเลยอย่าไปทำแปรเลยอย่าแกล้งแปรเลย โอ้ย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 
ตัวเดียวไอ้จอมันไม่มีไอ้จอมันมีเท่านี้
โอ้ยโอ้ย ฮะ
ไอ้จอมันมีเท่านี้
เหรอ โอ้ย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 อย่าไปทำมันเลย
อ๋อเหล็กสองคูณหนึ่งบ่มีสันมีแต่เหล็กสามตัดสันๆไว้
อืม อืม
เอาเลขสามมาหน่อยเร็วเสือ
เหล็กสามสั้นๆเนี่ยมา
เอาอีพ่อเพื่อนไปไหนอีพ่อเพื่อนเห็นไหม
เห็นไปกี่เอ็มมั้ง
เรากินข้าว เรากินข้าว เรากินข้าวอยู่น้ำปลาใส่พู โอ้ค่อยอัดคลิป เด็กก็
เล่นกับสอยอ
<laughs> เอาไปกินข้าวปะไปกินข้าวปะ ไปกินข้าวอยู่ร้านน่ะก๋วยเตี๋ยวเนาะมินกินข้าวแรงเนาะ เนาะ กินข้าวมินไปกินข้าว กินข้าวโอ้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  โอ้โอ้ เมเพิ่นละมาได้เมเพิ่นละมาบ่เบิ่งเบิ่งโทรหาเมก่อนโทรหาเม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 จ้อยก่อน โทรหาเมจ้อยก่อน
โอ้
โทรหาเมจ้อยก่อนเลยเลยเลยมามา
เฮ้ยย่ามีน้อยกลับมาจากโรงเรียนหรือยัง
อืมกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอทำไมเสือยังไม่เห็นเลยอ่ะ
อืม
ยังไม่เห็นมินน้อยเลยนะเนี่ยกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ
<laughs> เออกลับมาเมื่อกี้
เอ้า
เอ้าเห็นแล้ว
เสียงเด็กที่ไหน
เห็นแล้วเหรอ
อ้าว
อืมเห็นแล้ว
โอ้เด็กที่ไหนมานั่งกินขนมสแน็คแจ็คอยู่ตรงนี้เนาะ
<laughs> อืม
ฮะ
อะไรจัง อะไรนะ อะไรนะ อ่ะ อ่ะอ่ะ เอาเปิดกล้องเปิดกล้องก่อนเปิดกล้องแล้วมั้ยนี่ เอาผู้ อ้ายพูดเด็ด
นี่แม่พีมาวันไหนเนาะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาแล้วเหรอ
เมะละเมะละมาพรุ่งนี้แล้วเมะได้ผลมือเฮอมินน้อยนะถามดู
อ้าย
ได้เลยค่ะให้น้องมีนะ
เออได้อะไรมาให้น้องแอดมินนะ
อืม
ได้อะไรมาให้น้องแอดมินนะ ได้อะไรมาให้น้องแอดมินนะ มาเมื่ออื่น
มิ้นเปิดกล้องยังลูก
เปิดแล้วเอา
ยัง
เปิดแล้วเอ้าเฮาคือมีเห็นสมิน นั่นมีเห็นเฮาแล้ว นั่นเอ้า เปิดแบบไหนป้าแถวบ้านไม่เห็นค่อยเปิดไหน ก็เปิดอันนี้เนาะก็เปิดอันนั้นมันไม่นี่มันไม่มี
จะไปปิดไว้ทำไม
เปิดไหน
กล้องของเปิดอยู่
เปิดอยู่ไหน
แม่ไม่ใจอย่าพูด
เฮ้
เปิดอยู่นะ แต่ทำไมไม่เห็นเนี่ย
หนูอยากกินน้ำ
นะมันไปเปิดปิดกล้องพัดนี้มันพัดไปเป็นแบบนี้เฉย อ่ะป้าแถวบ้าน
ไม่เข้าใจยะโทรศัพท์ยากเหมือนกัน
เออ อ้าวมันคือปัดปิดเป็นข้อก็กดกากบาทนี่อ้ออยู่เลยเฮ้ย
ได้ โอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มีเห็นแม่แล้วมันมีเห็นแม่แล้วเห็นแม่นะ เอาวันนั้นแม่ดูวันนั้นแม่แล้ว
อะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ย
<laughs> เออนี่มันเป็นอะไรอะไรอันเนี้ยอะไรนี่
เห็นไหมมันพยายามจะเปิดเนี่ย
โอ้นี่ไงโอ้นั่นเห็นแล้ว
ย่าเนี่ย โทรศัพท์ยังไม่เข้าใจอีก
<laughs> โอ้ยโทรศัพท์จนว่า อยู่ในโทรศัพท์ยังไม่เข้าใจอยู่
หอมหอมหอมแทนเบ๊ะ นี่หอมแทนเบ๊ะ
<laughs>
นี่หอมแทนเบ๊ะ
เพิ่นหูจักว่าเบ้ละมาแล้วนี่เพิ่นว่าหูจักว่าเบ้ละมา
เออ แม่จะมาพรุ่งนี้ลูกจะมาหามินน้อยพรุ่งนี้
หนูอยากกินน้ำ
หนูอยากกินน้ำน้ำไหนอะ
<laughs> น้ำหมดแล้วบ่
มีแต่น้ำอัดลมกินไม่ได้
ปาไปกินน้ำอยู่ป่ะไปอยู่โคกกลางปะลูกปะ